Make love.
เขาก็เหนื่อยอะค่ะแป๊บเดียวเขาเหนื่อยพอมาถึงเราแล้วเหนื่อยเนี่ยไม่เข้าใจแล้วแต่แฟนพี่หนูนี่ ไม่เบิ้ลนะคะแต่นานนะคะน่ารำคาญเลยทีเนี้ยค่ะ
โอ้ยนานแล้วหรือ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของเพศสัมพันธ์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องมีทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงค่ะคู่กันอย่างนี้เลยเมาส์แต่คุณผู้ชายจะไปรู้ได้ยังไงคะว่าในมุมของสาวๆอย่างเราจริงๆแล้วเนี่ยเขาโอเคอยู่ที่ตรงไหนวันนี้ค่ะเปิดอกกันแบบไม่มีเซ็นเซอร์กับผู้ที่ได้ทดลองผลิตภัณฑ์กับสามีไปแล้วค่ะคุณผู้ชมเลิศมากๆเดี๋ยวมาเมาส์แฉหมดเปลือกแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นหญิงไทยใจห้าวหาญมากค่ะพี่หนูเรียง <laughs> ชอบจังเลย วันนี้เนี่ยต้องมาบอกเลยว่าไม่มีเซ็นเซอร์นะพี่นะ
จ้ะ
ขอรู้ลึกขึ้นในบนเตียงพี่หนูเรียงเลยนะ เมาส์ค่ะตอนแรกสามีมีปัญหาเหรอคะ
สามีพี่นะเป็นเขาเป็นพ่อค้านะคะขับรถมอเตอร์ไซค์ทั้งวันนะคะคือขับขายของ
ใช่ค่ะ เป็นเด็กแว้น
ไม่ขับรถพ่วงข้างขายขายขนมขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อขายของขายของ โอเคค่ะ
แล้วทีนี้เขาเขาก็จะเหนื่อยใช่ไหมแต่เราไม่รู้นะคะว่าเขาเหนื่อยอย่างนั้นใช่ไหม
อืม อ่าค่ะ
แล้วทีนี้พอถึงเวลากลับบ้านถ้าบางบางวันก็กลับเดะไวมั่งดึกมั่งอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจว่ากลับดึกๆนี่ต้องไปมีอะไรมาแล้วแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะ
อืม อะไรมาแล้วนี่คือเป็นมีกิ๊กเหรอคะ
คือ จ้าคือคืออัดไปขายของเจอผู้หญิง
ได้
และทีนี้ก็คือเวลาเราจะนอนกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมีเอ่อเขาจะมีเขาก็เหนื่อยอะค่ะแป๊บเดียวเขาเหนื่อย
ค่ะ แป๊บเดียวเหนื่อย
ค่ะอย่างเงี้ยเราก็แบบหึอะไรเนี่ยเราก็สงสัยเอ๊ะมันเป็นยังไงเนี่ยพอมาถึงเราแล้วเหนื่อยเนี่ยไม่เข้าใจละ
ก่อนที่เขาจะเริ่มว่าเหนื่อยเนี่ยเขาได้เริ่ม make love กับพี่หนูยังคะ
ก็มี
ได้เริ่มมีกิจกรรมยังคะ
มีค่ะก็เออก็
แป๊บเดียวเพลียจบตัวเอง
แป๊บเดียว ค่ะ
ถึงจุดสุดยอดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วพี่หนูเรียงอะ
ยังเลยไม่พอใจเลยอันเนี้ย
ยัง มันอารมณ์เสียตรงนี
ใช่ เราก็ยังแบบยังต้องการอยู่อะเนาะ
้ เนาะ ไม่แล้วพออย่างนั้นปุ๊บได้คุยไหมฮะได้สืบค้นไหมฮะว่ายังไง
คุยค่ะบอกเอ๊ะพี่ไปขายของทุกวันนี่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่เข้าใจนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
เขาบอกไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรทีนี้พี่ก็ไม่เชื่อ
อืม
ก็ทะเลาะกันมั่งอะไรมั่งงองงแงงแงงกันแล้วทีนี้ก็ฟังวิทยุอะค่ะเปิดไปเพลงฟังเพลงไปพอเขาโฆษณาแล้วทีนี้อ่ะ
โอ้ ค่ะ
วี เอ็ม Plus อะไรเงี้ยจะซื้อให้แฟนกินแล้วแหละอะไรเงี้ยลองดูฮือเลย
ฮือเลยใช่ไหม อืม อีตอนซื้อมาอีตอนจะเอาไปให้สามีทานเนี่ยพี่หนูทำยังไง
พูดให้เขาฟังว่าพี่อ่ะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเขาอ่ะไม่มีความสุขเลยอะไรอย่างเงี้ยตัวเองมีความสุขอยู่คนเดียวแล้วคิดถึงว่าอกเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่แหละเปิดใจคุยกั่น
ใช เวลานี้ก็ก็เริ่มอะเริ่มมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วมันก็ผิดปกติอะจ้ะ
ผิดปกติยังไงคะพี่หนู
อ๋อผิดปกติแบบว่าเอ๊ะ ทำไมเขานานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วลงไปแล้วแล้วก็เราก็จับคำอะไรดูทุกอย่างอะเนาะ
จับคำอะไรดูอืม
เอออืมก็โอเคแล้วทีนี้
โอเค
เราก็ทำไปทำอุ๊ยแต่แต่แฟนพี่หนูนี่ไม่เบิ้ลนะคะ
อืม ไม่เบิ้ลเหรอคะ
แต่นานนะคะน่ารำคาญเลยทีเนี้ยค่ะ
โอ้ยนานแล้วหรือ
ค่ะ
ไม่จบไม่สิ้นอย่างนี้เหรอ
น่ารำคาญเลยทีเนี้ย
จริงวะไม่แล้วพี่หนูโอเคไหม
โอเคพี่ตอนนี้พี่หนูโอเคเลยทานอยู่ทานเรื่อย
แสดงว่า โอเคมาก คือไม่เบิ้ลแต่ว่า
ๆนานนานนานมาก
make love หนึ่งครั้งนี่
นานค่ะ
ฟินหลายรอบมาก
จ้ะ
อย่างนั้นเลยไหมพี่หนูจริงว่า
ค่ะ จริงนี่เรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงเลย
เอ้ยสุดยอดมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่บ้านทั้งหลายคุณภรรยาทั้งหลายหาทางแก้ปัญหาไม่ได้ วี เอ็ม Plus ซื้อไปฝากแฟนแล้วก็สามีที่บ้านเลยสุดยอดค่ะขอบคุณประสบการณ์ดีๆนะคะวันนี้ที่เอาเรื่องการ Make Love มาแชร์ให้แฟนรายการได้ฟังกันด้วยขอบคุณพี่หนูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ผลิตภัณฑ์มอบให้พี่หนูด้วยเอากลับไปให้คุณสามีรับประทานต่อเนาะจะได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเออลดให้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วชีวิตคู่ของคุณต่อจากนี้จะยอดเยี่ยมสมกับที่รอคอยครับ
Make love.